Kawasaki Ninja ZX14R มันเกิดมาเพื่อขิงรถในตำนานอย่างไฮยาบุสะนะครับ ไม่ได้เกิดมาเป็นตำนาน แต่เกิดมาขิงเขาโดยเฉพาะเลย <laughs> นั่นแน่ นี่บอกได้เลยว่าคันจริงนี่มีความใหญ่เบ้อเร่อเทิกนะครับ มีความเป็นสไตล์ของรถ sport touring อย่างชัดเจนนะครับ ใครบอกนินจาพันคันใหญ่แล้วลองมาเจอ ZX14R ซะก่อน จะรู้เลยว่าคนเราที่เราไปคร่อมเนี่ย ตัวเล็กขึ้นมาทันทีนะครับ ดูท่อซะก่อน ท่อมีความเป็นบาซูก้ามากเบลเลอร์เคิร์กมากนะครับ แล้วไม่ได้มีแค่ข้างเดียว มีถึง2ข้าง อันนั้น <laughs> ไม่รู้จะใหญ่ไปไหนนะครับ แล้วก็เบาะเบอะใหญ่ รถมีขนาดใหญ่นะครับ แต่ด้วยสไตล์อย่างที่บอกนะครับ จากคลิปก่อนที่เราไปขี่กัน มันคือสไตล์ของรถยุคประมาณช่วงประมาณ 2,000 ได้ ถ้าเกิดเอาว่าตัวนี้คือคู่ปรับที่เกิดมาเพื่อขิงไฮยาบุสะเลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกันที่คันใหญ่ๆหน่อยแต่ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าไฮยาจะเตี้ยกว่านี้นะครับ แต่คันนี้จะมีความอ้วนและสูงกว่า แต่ถามว่าความโน้มไปข้างหน้า ถ้าเกิดใครเคยคร่อมไฮยาบุสะหรือเคยขี่จะรู้เลยว่าไฮยานี่เหมือนขี่รถทอเลกาซี่นะครับ ที่แบบหน้าจะโยนไปข้างหน้าแล้วพุงเราต้องติดเบาะเลย มันจะมีความยาวของช่วงที่เรานั่งไปถึงแฮนด์มากๆ แต่ตัวนี้ยังเป็นท่านั่งแบบยังเป็น sport touring ที่ขี่สบายนะครับ แต่รู้สึกได้ถึงความหนักและความสูงเลย เข็นนี่รู้เลยแหละ นี่คืออารมณ์เหมือนเข็นรถยุคประมาณช่วง 90 2000 เลยดีกว่า มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ผมชอบมากเลย ยุคใหม่ๆ เป็นไมล์เป็นดิจิตอลหมดแล้ว แต่นี่ยังมีความเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ นี่เรามาเปิดมาอันน่าดูดิจิตอลตรงกลางนะครับ มีความโชว์เป็นแบบ Kawasaki นะครับ กดสตาร์ทเครื่องอย่างนุ่ม นี่ไฟหน้าก็จะเท่ๆนะครับ ไม่ได้ติดข้างดับข้างจะเป็นอารมณ์แบบ ตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็ด้านข้างที่เห็นเป็นโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ เดี๋ยวแท็บให้ฟัง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรแท็บนี่ก็จะติดคู่อย่างนี้นะครับ ซ้ายขวาเลย คันจริงอยากบอกว่าใหญ่มาก อารมณ์คนชอบรถใหญ่ๆนะครับ หรือว่าหลงรัก motorcycle ช่วงยุคประมาณพวก CB 1,100 หรือพวกไฮยาบุสะนะครับ หรือตระกูล ZX9 เนี่ยบอกได้เลยว่าขี่คันนี้นี่มีกรี๊ดแน่นอน เพราะว่ารถสมัยใหม่มันกลายเป็นรถเล็กๆเพียวๆหมดแล้วล่ะ มันจะเป็นอีก feel หนึ่งละ แต่คันนี้แบบได้กลิ่นอายอย่างที่บอกนะครับ นึกถึงวันเก่าๆที่สมัยผมขี่รถคันใหญ่ๆสมัยก่อน แต่โอเค ด้วยความที่มันเป็นรถยุคร่วมสมัยนะครับ มันก็เลยทำให้เป็น feel ที่เหมือนใหญ่ๆเหมือนยุคเก่า แต่บังคับ control ง่ายเหมือนรถยุคใหม่นะครับ มีความเอาว่า balance ดีเอาง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ขับยากเหมือนหน้าตานะครับ และนุ่มด้วย <laughs> ขี่แล้วนุ่มรู้สึกนุ่มนะครับ รถใส่ของมาให้ค่อนข้างดีนะครับโช้คหลังนี่ที่เห็นเป็นกระบอกทองนี่เป็นตัวปรับของ Öhlins นะครับติดมาจากตัวสเปคที่ขายเมื่อบ้านเราก็จะได้เป็นตัวนี้มาเลย คาลิปเปอร์เบรกหน้านะครับ เป็น Brembo M50 เลยนะครับตัวรถมี traction control มี ABS ปกตินะครับสไตล์รถ touring ด้านข้างนี้ดุมาก มีความแบบ โฉบมากโฉบนะครับ แล้วผมว่าสไตล์รถมันดูอมตะนะครับดีไซน์นี้เราเห็นมาสักพักใหญ่ๆเลยนะแต่เนี่ยในความรู้สึกผมที่มองไปเนี่ย นี่ปี 2020 แล้วอะกำลังจะ 21 แล้วนะผมมองไปก็ยังรู้สึกว่ามันยังสวยนะมันยังเป็นอารมณ์แบบ มันเฟี้ยวอะทั้งที่ดีไซน์มันไม่ได้แบบเป็นสไตล์เหมือนรถยุคใหม่ๆแบบโอ้โหอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ประกับแฮนด์ก็จะคล้ายๆกับตระกูลนินจาพันนะ เหมือนเป๊ะไม่ใช่คล้ายเหมือนเลยดีกว่า แล้วก็ไมค์ก็จะเป็น มีกึ่งอนาล็อกอย่างที่บอกนะครับ นี่ ทำเป็นเล่นไป Master Cylinder บนก็จะเป็น Brembo เช่นกันนะครับกล้องไม่โฟกัสเย่ และอีกจุดหนึ่งนะที่ผมชอบคืออะไรนะครับ เห็นกระปุกปั๊มคลัตช์ไหมครับนี่มีกระปุกปั๊มคลัตช์แปลว่าอะไรไม่ได้เป็นคลัตช์สายนะครับโดยปกติรถญี่ปุ่นเราจะเห็นเป็นรถคลัตช์สายโดยส่วนใหญ่นะครับ แต่คันนี้ ZX14R ได้ปั๊มคลัตช์ไฮดรอลิกด้วยมืดนิดนึงนะครับแต่เนี่ยจะมีปั๊มคลัตช์เห็นไหมกดมาเป็นไฮดรอลิกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นุ่มเลย นุ่มมันก็จะเป็นคนละ feel กับคลัตช์สายนะครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะสไตล์รถคลัตช์ไฮดรอลิก แล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกเหมือนอารมณ์ motorcycle ยุคเก่าด้วยที่เนี่ยตำแหน่งท่าที่เราขี่นะครับอยากจะปรับกระจกนี้ต้องจอดลงไปปรับนะครับเพราะเอื้อมไม่ถึงจริงๆหรือผมแขนสั้นก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่รู้สึกได้ถึงความไกลนะครับด้วยความที่รถมันเป็นดีไซน์มาค่อนข้างใหญ่ แม่ ใหญ่เบ้อเร่อเทิกจริงๆสำหรับคนที่ยังไม่ดู feel นะผมทำคลิปลองขี่ไปแล้วในคลิปก่อนนะครับตั้งแต่คลิปขี่ลอง GoPro ไอ Media Mod แล้วล่ะ GoPro 9นะครับก็ลองไปดูเสียงดู feel ได้ แต่อยากบอกว่าเป็นรถที่ แม่เจ้า เห็นแล้วตื่นเต้นดีจริงๆมาดูราคาหน่อยดีกว่า ป้ายแดง 900,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ตอนนี้มือสอง เศร้าเหลือเกิน ติดจอมาแล้วนะครับรู้สึกจะขายไป 400,000 เท่าไหร่ไม่รู้เลข4เท่านั้นนะครับแม่เจ้า สภาพหล่อๆเลยหล่อๆเลยนะครับ นี่ เป็นไงเป็นไง ขี่เดี๋ยว คันนี้ผมไม่กล้าไปขี่นะครับก็ขอลองจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับในคลิปก่อนที่ผมเคยพูดไปว่าฮายาบุสะที่ว่าเป็นตำนานผมเคยขี่มาบ่อยแล้ว ตั้งแต่โฉมเก่ายันโฉมใหม่นะครับ แต่ ZX14 เกิดมายังไม่เคยขี่ก็เพิ่งมาเคยขี่คันนี้คันแรกแหละ ตระกูล ZX ที่เป็นสไตล์ sport touring ที่ผมเคยขี่นะก็จะเป็น ZX12 สมัยก่อนนะครับยาวๆสูงๆแต่ไม่ใหญ่เท่านี้นะ แล้วก็มี ZX9 ตัวเก่านี่เคยขี่โอ้โหตอนนั้นแบบตาตึงเลยแหละรถอะไรมันคันใหญ่เหลือเกิน ZX9R นะครับโอ้โหคันใหญ่เบ้อเร่อเทิกคือมันไม่ใหญ่เท่า ZX14 คันนี้นะแต่ผมมีความรู้สึกว่าทำไมมันขี่ยากมากนะตอนนั้นนะรถด้วยความรถมันหนักทั้งหนักทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับ ด้วยความรถสมัยนั้นมันรถยุคปี 9 กว่า เกือบยังไม่หัวฉีดเลยโดยยังเป็นยุคของคาร์บูเรเตอร์อยู่เลยนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณพามาชมนะครับ เจ้า Kawasaki Ninja ZX14R ทำไว้เป็นให้ทุกคนชมหน่อยดีกว่า นานๆทีจะมีรถเข้ามา ไม่ใช่นานๆทีคันแรกของร้านเลยดีกว่า โอเค แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวต้องไปจอดกับเพื่อนๆละ เพื่อนๆ R1M เพื่อนๆ Monster 795 796 นะครับ ช่วงนี้ขาดตลาดมาก Monster กระแส Ducati มาแรงมาก ผมนี่ต้องการเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับ Monster หน้าร้านตอนนี้จอดอยู่อย่างละคันหนึ่ง1,100คันหนึ่ง821คันหนึ่งนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปดูนี่ก่อนนะ หลายคนจะถามว่าซ้อนได้ไหม มีพักเท้าหลังแปลว่าซ้อนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบที่เป็นครอบ cover ไว้เฉยๆนะครับ เพื่อให้มันดูสปอร์ตนะ แต่พอใส่ฝาครอบมันดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะ ไฟท้ายก็จะคล้ายๆกับตระกูลแบบ ZZR สมัยก่อนเลยนะ ใหญ่ๆ บานๆแบนๆนะครับ ไหนเป็นไง แล้วโลโก้ที่ถังผมชอบนะขลังดี Kawasaki เป็นโลโก้นูนโครเมียมเลย แม่โอเค วันนี้เรื่องราวเดี๋ยวมาแล้วกันพามาชมกับ Kawasaki ZX14R จะไปไม่ไปนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ผมมี TikTok ด้วยนะครับ ฝากไปติดตาม TikTok ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ